ยังเขาเลือกเขาซาว่ามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามมือซะเอาเสียงดังตึมตึมเฮ้ตึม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 แกรมตำใจเฮาว่าเป็นตะมวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่
คำจำกัดความที่ว่า เสียงดัง ตึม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 
เพลงไง
อันนี้คำใบ้เหรอฮะ
เพลงไง
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลข4ครับ นี่คือชมหน้าของปรัศนีหมายเลข4ของคุณทั้งคู่ครับก้าวและอัพครับเห็นหน้าเธอคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
เอาเลย27ครับ
27 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสื่อของเราใครก่อนดี
แจ็ครู้จักอ่ะ
เพลงนี้ดังมากแล้วก็
ร้องยังไงฮะ
ลมพัดตึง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 เป๊ะเลยเหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้ นี่แหละครับเพลงของเขา
ครับ
ใช่เหรอ
แจ็คขอโทษครับพี่
อีกแล้วนะครับพี่แจ็ค
อายุแล้วกันดีกว่าไม่พูดเรื่องเพลงแล้วเพลงไออายุเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณขึ้นมาอีกสักนิดนึง
ครับ
ผมขอประมาณสัก29แล้วกันกำลังจะ30
ทำไมเราดูเขาเป็นเด็กเลยอ่ะ
แอร์รู้สึกแบบตัวเลขแบบ20ต้นๆด้วยซ้ำ
ใช่
แบบจริงๆเนี่ยถามว่าแบบ10กว่าปลายๆยังมีความเป็นไปได้เลยแต่ว่าด้วยความแต่งหน้าเข้มลองดูมือลองดูแบบมีความจัดจ้านทาสีเล็บอะไรอย่างเงี้ยแอร์ว่า23ค่ะ
แอร์บอก23
คือตอนนี้ตัดเรื่องแต่งหน้าเข้มออกไปเลยเพราะว่าคือแต่งหน้าเข้มอะไรเงี้ยมาดูผู้ใหญ่อยู่แล้วแต่มาดูรูปร่างแล้วก็หุ่นอ่ะมีความรู้สึกว่าเขายังแบบ ยังโตเป็นสาวไม่เต็มที่เลยอ่ะยังดูมันเป็นเด็กได้เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ย23ก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าน่าจะขอลงมานิดนึง
หรอ
แต่ลมพัดตึ้งตึ้งตึ้งมันนานแล้วนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงเขา
ไม่ใช่เพลงนี้เขาไม่ได้หมายถึงเพลงนี้
22
คุณเอกกี้บอก22อ่ะ
นี่เห็นด้วยกับพี่แอร์ครับประมาณนั้นเลยแต่ว่านี่ขยับมานิดเดียว24ครับ
ก้าวและอัพครับคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่2ตัวช่วยคือคนดังและ close up จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัศนีท่านนี้ไหมครับ
close up ครับ
ใช้ตัวช่วย close up เอาล่ะปรัศนีทรงตัวดีๆนะครับเดี๋ยวเวทีเลื่อนมาข้างหน้าครับ ส่งมาได้1คนออกมาดูใกล้ๆได้ขอบเวทีตรงนี้ได้เลยครับ มาใกล้ๆแล้วต้องส่องรูไหมต้องทำรูเล็กๆอีกไหมอ๋อ ให้มันใกล้เข้าไปอีก
จริงจริงใช่ไหม
กลับเข้าประจำที่นะครับ15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่27 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ กดเปลี่ยนคำตอบโอ้
เปลี่ยนครับ ครับ
เอาล่ะจะเปลี่ยนจาก27 ปีเป็น
23ครับ
23 ปี มาลุ้นกันครับปรัศนีหมายเลข4ครับคุณอายุ23 ปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
23 ปี โอ้โหตอบถูกไปข้อหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรับโบนัสไปเลยอีก 5,000 บา
ขอบคุณครับ
ท สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตปรัศนีแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณประภาศรีหาสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่านก ปัจจุบันก็อายุ 23 ปีค่ะ
23 ปีชื่อในวงการของเราคือ
หงสาประภาพรค่ะ
หงสาประภาพรอายุ 23 ปีและเมื่อสักครู่คำจำกัดความของเรานั่นคือชื่อ
เป็นท่อนหนึ่งในเพลงของหนูเองค่ะ
เพลงว่า
คารถแห่แววับค่ะ
คารถแห่แววับตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
น่าจะทะลุ 60 ล้านวิวแล้วค่ะ
ทะลุ 60 ล้านวิวกันแล้วคารถแห่แววับ
ค่ะ
นะครับ ที่มาที่ไปที่แบบหงสามาร้องเพลงนี้เป็นยังไง
ก็เพลงคารถแห่นะคะ ก็ไม่เชิงว่าเป็นเพลงแรกของหนู เป็นเพลงนำร่องในสองสามผลงานเพลงแรกๆเลยที่ท่านอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะคะเสนอมาให้ว่าหนูอยากจะร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็วก่อนเป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตอะไรอย่างนี้
ครับ
ท่านก็เลย ให้มา choice แบบนี้หนู
คนละแนวเลยสองแนวปล่อยไปพร้อมๆกัน
ใช่สองแนว ใช่ค่ะ
ไปวัดเลยว่าแนวไหนโดน
ใช่
ปรากฏว่าแนวที่โดนก็คือแนวแบบเนี้ย
แนวนี้คารถแห่
แนวนี้เลยนะฮะแล้วจริงๆแนวนี้คือแนวที่เราแบบ
ค่ะ
ตั้งต้นมาเลยตั้งแต่ต้นไหม
ไม่เชิงค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ร้องหลากหลายมาก ทั้งลูกทุ่ง ลูกกรุงแล้วก็ไทยเดิมก็เคยร้องค่ะ
โอ้ร้องไทยเดิมเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีตัวอย่างสักนิดไหมสำหรับไทยเดิม สักท่อนหนึ่ง
ยามเมื่อลม พัดเหนือ หวน ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหนี่ จากไทยเดิมมาเป็นแนวนี้เลยกับคารถแห่แววับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มารายการของเรามีเพลงมาฝากเราไหม
มีค่ะ
เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอ อีแม่อีพ่อดามอเตอร์ไซค์ให้ใส่ ขับไปโรงเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนเพียรตั้งใจบอกเคยเลวไหลทะเลทลายออกเส้นทาง แต่มามือนี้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 มีบุญมีงานอยู่บ้านข้างหน้าขวางทางสร้างมาขึ้นยากลำบากหัวใจของนางสิไปโรงเรียนหรือไปเอาบุญนอเฮา ย้อนเขาเลือกเขาสาวามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามเมื่อเศร้าเสียงดังตึมตึมอะตึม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 กระหำตำใจเฮาว่าเป็นตะมวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่ ก็เลยแววว่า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 ขับรถไปใส่รถแห่เข้าไปจอดแท้และละอยู่หน้ารถแห่ ก็เลยแววว่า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 ขยับไปเต้นแท้แลยกมือแก้แดละอยู่หน้ารถแห่ จังมันม่วนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอแลอย่าไปบอกอีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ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 ว่าเจอหนูอยู่หน้ารถ แห่ ผู้สาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอเมื่อนี้ขอขาดขอโดดโรงเรียนมาแห่ บ่ไปมือเดียวก็คงบ่ปึกดอกละแม่สิแก้เอาดอกคันครูให้สูนให้รอเมื่อนี้ขอลาอย่าหนูนั่นค่ารถแห่ เมื่อนี้ขอลาอย่าหนูนั่นค่ารถ แห่ ยังเขาเลือกเขาสาวามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามมือสะเอาเสียงดังตึมตึมเฮ้ตึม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 กระหำตำใจเฮาว่าเป็นตะมวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่ ก็เลยแววว่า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 ขับรถไปใส่รถแห่เข้าไปจอดแท้และละอยู่หน้ารถแห่ ก็เลยแววว่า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 ขยับไปเต้นแท้แลยกมือแก้แดละอยู่หน้ารถแห่ จังเป็นมวนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอแลอย่าไปบอกอีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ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 ว่าเจอหนูอยู่หน้ารถ แห่ ผู้สาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอ เมื่อนี้ขอ ขาดขอโดดโรงเรียนมาแฮ บ่ไปมือเดียวก็คงบ่ปึกดอกละแม่สิแกเอาดอกกันรวยสูนในรอเมื่อนี้ขอลาย้อนหนูนั้นคารถแห่ เมื่อนี้ขอลาย้อนหนูนั้นคารถ แห่
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี